เนื่องกันอีกยาวๆเลยนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับมีใครอยากฟังยอดยาหยีไหมฮะ อยากฟังไหมครับขอเสียงหน่อยเร็ว เอ้ย
จริงเหลือเกิน
<laughs> จะบอกว่าขอเพลงช้าเพลงหนึ่งได้ไหมให้มือกลองได้พักเพลงหนึ่งได้ไหม
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีปัญหากับคนเต้นนะนี่เห็นไหมนี่
นะ เอ๊ะกลัวจะมีปัญหาเลยกัน
ที่รักคะเราเรามาเคลียร์กันก่อนตอนนี้น่ะไม่ใช่อะไร
ยังไงครับ
อัน ตะคริวกินไข่อาจารย์มือกลองหนูแล้วตอนนี้
ตะคริวกินไข่มือกองที่ไหนใช้ไข่เหยียบกระเดื่อง
ใช้ขานั่นแหละแต่มันเป็นลูกหนูวิ่งขึ้นมาข้ามไข่ไม่เคยเป็นกันใช่ไหมล่ะเราอะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวให้ทุกท่านช่วยกันร้องเพลงนี้ที่มาเหมียวจะนำเสนอแล้วกันร้องได้ทุกคน
ค่ะ หนูเหรอ
ไม่
หนูร้องได้ใช่ไหม
คนคนดูร้องได้
อ๋อคนดูร้องได้
มาเหมียวร้องได้ไหมเพลงยุคเก้าสิบ
ร้องจำเนื้อไม่ได้
จำเนื้อไม่ได้เดี๋ยวพี่ตีบอกให้
พี่ตีบอกให้นะ
อ่า มันขึ้นต้นว่าต่อแต่นี้
อ๋อต่อแต่นี้
ต่อแต่นี้
ได้ได้ได้
จำไว้จำไว้
ต่อแต่นี้นะ ช่วยกันนะข้างล่างนะ
ต่อแต่นี้
เอาหรือยังยังยัง
เออใจเย็นๆ
มึงอย่ารีบบอกสิเดี๋ยวกูเข้าผิดห้อง
ต่อแต่นี้
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน
ขอให้มัน
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย
พอรู้ดี
พอรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องกูร้องไปแล้ว
ถึงเจ็บเพียงใด
ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้น สุดยอด จบเพลงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนี้ดี ทำไมข้างล่างเขาร้องได้หมดทุกคนเลยล่ะ พี่หนูไม่ทันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย เอ๊ะ น่ารักมากๆเลยนะ ถ้าร้องได้ขนาดนี้นี่ ท่อนไหนนักร้องร้องไม่ได้นี่โยนลงไปนี่ช่วยนะ หากเจอกันก็ไม่ต้องมาถามคนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควรก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เหลือ อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าจะทำยังไง จบเพียงนี้มันก็ดี เจ็บนี้ดี อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้างเขาได้ทุกคน จะได้รู้ จบเพียงนี้ จงกลับ สุดยอดส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนี้ดีโอ้นิดเดียวจริงๆดูท่าทางเขา เจ็บนิดเดียวพันมา
โอ้ยแล้วที่เหลือล่ะฮะ
เสียวทั้งคืนเลย
โอ้ย เสียอะไร
นี่เขาอุตส่าห์วิ่งมาบอกว่ามันเจ็บแค่นิดเดียว
เออ
ที่เหลือ เสียวทั้งคืนเลย น่ารักมากๆเลยที่รักค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แม่